ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้มาถึงชุดนี้ค่ะ ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แอบเขินเล็กน้อย ถ้าจะต้องอ่านชื่อของเขานะคะ <laughs> เพราะว่าตรงๆเลยนะ คืออ่านไม่ออก <laughs> นะคะ ก็ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ เอิ่ม ชื่อ The Minchiate นะ Minchiate Tarot นั่นเองนะคะ ก็เป็นเข้าใจว่าเป็นภาษาอิตา อิตาเลียนนะ แล้วก็ไพ่ชุดนี้เนี่ยมันออกแนวทาโร่แล้วก็ไม่ใช่ทาโร่เป็นยังไง คือมันแบบผสมผสานระหว่างมีพื้นของความเป็นทาโร่อยู่ คือ Rider Waite นะเนาะ แล้วก็มันไปผสม คือคนเขียนไพ่เนี่ย ก็มีการผสมผสาน คือเขาเหมือนกับว่ามันมีชุดที่ชื่อ Minchiate เนี่ยมาแล้วหนึ่งชุดเนาะ แล้วก็มีการเอามาเหมือนวาดใหม่อะค่ะ อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นเนาะ พอวาดใหม่ก็เลยเป็นชุดเนี้ยขึ้นมาของคุณ Brian Williams นะคะ แล้วก็ไพ่เนี่ยมีความพิเศษก็คือมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ใบนะคะ ตอนแรกเนี่ย เอิ่ม ต้องบอกว่ายังไงดี หยิบมาเนี่ยแค่รู้สึกว่า เออ ข้างหน้าเขาดูสวย แต่ไม่รู้เรื่องราวอะไรของเขาสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอามาเสร็จปุ๊บ ก็วางเก็บไว้นะคะ เอาเป็นใช้เป็นที่ทับกระดาษ อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะ คือเอาเป็นที่ทับกระดาษจริงๆ แล้วเราก็ลืมไปเลยว่า เฮ้ย เรายังไม่ได้ unbox ชุดนี้นะคะ วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์ <laughs> หันไปเห็นนางเข้า ก็เลยหยิบนางเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ชุดเนี้ยที่ความพิเศษก็คือไพ่ของเขามีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ใบ แล้วก็ เอ่อ ต้องบอกว่าไซส์ของไพ่เนี่ย น่าจะใหญ่ เพราะดูจากกล่อง น่าจะใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงต้อง เก้าสิบเจ็ด ใบ เก้าสิบเจ็ด ใบก็คือจากเดิมเขามีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด เขาผสมผสานเข้าไปกับพวก astrology astrological signs นะคะ ก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไร ราศีใช่ไหม อีก สิบสอง ราศีเข้าไปด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม พวกนี้นะคะ แล้วก็พอผสมเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ยังเอาธาตุทั้งสี่ elements เนี่ยนะคะ เอ่อ เข้าไปใส่ไว้ด้วยนะคะ ก็เลยรวมๆแล้วทั้งหมดก็คือ เก้าสิบเจ็ด ใบนั่นเองนะคะ ชุดนี้มีขนาดใหญ่มากๆ วันนี้เราก็เลยตั้งกล้องให้มันสูงขึ้นนะคะ นี่ดูซิ เล่าเรื่องราวนู่นนี่นั่นโน่น โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> ยังไม่ได้อ่านเลย The Minchiate is one of the most unique decks เอาเป็นที่กล่าวขวัญถึงมากๆเลย ตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่ สิบแปด อะไรประมาณอย่างนี้ สิบหก หรือ สิบแปด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามาทำใหม่ วาดใหม่ให้มันมีความเป็นทันสมัยมากขึ้นนะคะ คุณวิลเลียมเขาเอามาทำใหม่ เปิดยังไงล่ะเนี่ย น่าจะไม่ใช่ตรงนี้นะ นี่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 เขามีแบบนี่ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ นี่วิธีการเปิดกล่องของเขาก็แปลกแล้วนะคะ แปลกกว่าชุดอื่นๆ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บตรงไหนเนี่ยวาง ไม่มีที่วาง ฝากเธอไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดู หืม กลิ่นเขาไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ ว้าย แอบมีขาดเล็กน้อยนะคะ นี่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 แอบมีขาดเล็กน้อยนะคะ ถัดจากนั้นก็มาดูตัวคู่มือ คู่มือหรือตำราเรียนไม่รู้นี่ค่ะ ใหญ่มากๆ หนามากๆ นี่ไง อ๋อ ก็ไม่ได้ใหญ่นะ ตัวไพ่เขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะเนี่ย ก็โอเค ได้อยู่ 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 โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ กับตัวคู่มือกันก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะ คู่มือ ไม่อยากจะเรียกว่าคู่มือเลย มัน มันเหมือนแบบตำราเรียนมากๆเลย เอาเป็นว่าคุ้มมากๆ แต่จำราคาไม่ได้แล้ว รู้แค่ว่ามันใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ introduction นิดนึง แล้วก็ไม่นิดนะจ๊ะ ตั้งแต่หน้าหนึ่งถึงหน้ายี่สิบห้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่ major นะคะ อ่า แต่มีความแปลกก็คือดูสิ เขาใช้ชื่อที่แตกต่างออกไปนะคะ The Grand Duke อ่า แล้วก็ Western Emperor Eastern Emperor นะ มี Love มี Temperance อ่า อันนี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็มาเป็น Time นะ มี Hope ด้วย Hope น่าจะเป็น The Star มั้ง Prudence แล้วก็ Prudence นี่อะไร The Sun หรอ Faith Faith นะคะ แล้วความเชื่อเนาะ แล้วก็ศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยนะ Charity อืม แล้วก็เพิ่มเข้ามาสี่ธาตุก็คือไฟน้ำดินลมนั่นเอง Zodiac นะคะ ตัวราศีทั้งหมด สิบสอง ราศีใช่ไหม แล้วก็เพิ่มอะไรเนี่ย The Airs มาด้วยนะคะ มีดาว มี The Moon The Sun The World Fame เอ่อ Minor ค่ะ ก็ทั้งหมด Minor ห้าสิบหก ใบนะคะ ตัวนี้ไพ่เอ่อชุดนี้เนี่ยก็จะมี Swords มี Staff แล้ว Staff หรือ Staff นะคะ แล้วก็เอ่อ Cups ไพ่ถ้วยนะคะ แล้วก็ Coins ไพ่เหรียญนั่นเองนะคะ โอเคทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ใบ โอ้โห เวอร์วังอลังการมากนะคะ เวอร์วังตั้งแต่คู่มือเลย นี่เล่าประวัติที่มาที่ไปของการกำเนิดเกิดมาเป็น Minchiate เนี่ย ชุดนี้นะคะ โอ้โห เล่าที่มาของ หูย ถ้าใครชอบแบบแนวแบบประวัติศาสตร์พวกนี้นะคะ แนะนำชุดนี้เลย แนะนำคู่มือนี้ด้วย โอ้ ว้าว ภาพอีโรติกเล็กน้อยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ก็ถึงบอกว่า ยี่สิบห้า เอ้ย เออ ยี่สิบห้า หน้านะคะ เนี่ย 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 ประวัติศาสตร์ศิลป์อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนี่ดูได้เลยนะคะ นี่ Major Arcana โห นี่เป็นภาพวาด ภาพศิลปะที่แบบอาจจะเห็นตามพิพิธภัณฑ์ อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็เอามาเล่าประวัติให้ฟัง เอ้ย ให้อ่านกัน นะ เนี่ยค่ะ โห ใครชอบนี่เล่มนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ Grand Duke คือเขาไม่ได้แค่แบบอธิบายว่าไพ่มันคืออะไรนะ แต่อธิบายถึงที่มาที่ไปด้วยเนี่ยเนี่ย โอ้โห ละเอียดมากๆ ทำการบ้านมาดีมากนะคะ คนแต่ง นี่นี่ โห เอาจริงๆ นี่นี่เล่าให้ฟังถึงว่า Tower เดิมเป็นยังไง Tower ใหม่เป็นยังไงใช่ไหมเนี่ย อย่างนี้ปะนะคะ เนี่ย อือหือ ไม่มีอะไรจะพูด เพราะว่ารู้สึกว่าเขาทำการบ้านมาดีมากๆ แล้วเขาตั้งใจมากๆนะคะ คือชื่นชมจริงๆ เนี่ย แล้วก็มีแบบภาพอดีตปัจจุบัน <laughs> คือเหมือนกับเขาอะเอามารี เขาเรียกอะไรนะ re-illusion เหมือนแบบประมาณว่าเขาเอามาวาดใหม่อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบเล่าที่มาที่ไป เล่าแบบการเปลี่ยนแปลงของภาพที่จากเดิม แล้วก็มาเป็นปัจจุบันที่เขาใช้ที่เขาวาดนะคะ ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ เพื่อนๆจะได้เข้าใจแบบลึกซึ้งมากๆกับชุดนี้ แต่ชุดนี้เนี่ยไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่าอาจจะงงได้ เออ แต่ถ้าชอบอ่านภาษาอังกฤษแบบนี้นะ ก็หามาอ่านได้แล้วว่าไม่มีปัญหาหรอก คืออ่านแบบได้ความรู้อะค่ะ เออ คือไม่ใช่แบบ เรามีความรู้สึกว่าไพ่ทาโร่มันไม่ได้เป็นเรื่องราวของการงมงายนะ มันอยู่ที่คนนำไปใช้มากกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ทำให้เพื่อนๆเข้าใจที่มาที่ไป และเพื่อนๆจะได้แบบ เอ่อ เก็ตกับไพ่เขามากขึ้น เข้าใจกับไพ่เขาได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ โห อึ้งเลยนะเนี่ยแบบ เฮ้ย เจ๋งมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่เขากันดีกว่าค่ะว่าเหมาะสมแก่การที่จะตามหาไพ่ชุดนี้กันหรือเปล่านะคะ <laughs> โอเค เปิดยังไงก่อนละเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ ติดติด มันติด นี่ ก็ไม่ได้แบบดีมากมาย หมายถึงตัวกระดาษนะ แต่ยอมให้นาง เพราะว่าคู่มือนางแบบ อื้อหือ สุดยอดนะคะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ แน่ๆ อย่าไปถือสากับกล่องมันมาก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กล่องในการดูถูกไหม อ่ะ มาดูกันดีกว่า นี่ด้านหลังของไพ่ค่ะ ด้านหลังของไพ่เนอะ ก็จะเป็นรูปของผู้หญิงคนที่อยู่ข้างหน้าเนี้ย หน้ากล่องเนี้ยนะคะ แล้วก็ โอ้ ข้างหลังเป็นชื่อของคนเขียนไพ่ชุดนี้นะคะ แล้วก็ใครเป็นคนวาด เขาวาดเองด้วย The Light and Shadow ว้าว เฮ้ย เขาคือคนเขียน The Light and Shadow Tarot ถ้าเพื่อนๆแบบสนใจนะ เพื่อนๆลองตามดูชุดนี้อีกอันนึง เรากำลังว่าเราจะออเดอร์ในส่วนของ The Light and Shadow Tarot ค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะอ่านของเขารู้เรื่องหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาอันน่าจะแบบออกแนวแบบว่า ลึกซึ้งมากๆ อะไรอย่างนี้ ก็จะยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าใจแนวอาร์ตอาร์ต แนวสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ตัวไพ่เขาค่ะ จะมีความบางค่ะ ตัวกระดาษบางมาก บอกไว้ก่อนบางมาก แล้วก็มีความเงาวิบวับ <laughs> เงาค่ะ เงาเงานะคะ เงาวาว แล้วก็การเก็บขอบทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวขอบดี อ้าว แล้วด้านหน้าอยู่ไหนจ๊ะ เพราะว่าเปิดมาก็จะเป็นรูปเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าปก ไม่ใช่หน้าปก เขาจะมีอันนี้ <laughs> ไม่มีหน้าปก ไม่มีหน้าปก นี่ เป็นตัวไพ่ล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากับไพ่ใบแรกเลย The Fool กันก่อน เห็นไหม The Fool เนี่ย ไม่ได้มีน้องหมานะคะ แต่ว่ามีคนเป็นเด็กน้อยที่มาอยู่ข้างๆ คอยแบบเรียกคอยเกาะแข้งเกาะขาไว้นะคะ นี่ ใบที่สอง The Magician นะคะ เพื่อนๆดูนะว่ามันจะมีความต่างกันกับ Tarot มากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม เขาก็จะมีเขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างตรงนี้ Grand Duke อ่า The Western Emperor อันนี้คืออะไรนะ Grand Duke นี่คือเป็น High Priestess หรอ เนี่ย คือบางทีมันก็อาจจะแบบเรา เราอาจจะไม่สามารถที่จะไปเทียบกับ Rider Waite ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย เพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกัน คือคนเขียนไพ่ชุดเนี้ย เขาก็บอกว่าไพ่ของเขาอ่ะมันเป็นทั้ง Tarot แล้วมันมันไม่ใช่ Tarot คือเป็น Tarot เพราะว่ามันอิงเอาเหมือนกับบางส่วนของ Tarot มานะคะ แล้วก็เอาส่วนอื่นที่ไม่ใช่ Tarot ผสมเข้าไปด้วย เราก็เลยได้มุมมองใหม่ในการอ่านไพ่ของเขาค่ะ นี่คือความพิเศษของไพ่ชุดนี้นะคะ เลยอยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยมันคืออะไรยังไงนะคะ เขามีสัญลักษณ์ซ่อนอยู่ในนี้ อย่างที่บอกคืออาจจะต้องไปดู ตัวคู่มือเขาประกอบกันเนี่ยค่ะ เห็นไหม The Tower คืออะไร คือแบบมีปีศาจดึงอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ นะคะ แต่มันไม่ใช่การตึกถล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็จะเป็นภาพผู้หญิงกำลังถูกแบบเหมือนกับกำลังออกมาแต่ว่าโดนปีศาจตัวเนี้ยกำลังดึงเข้าไปในกองเพลิงกองไฟนะคะ ตัวนี้คือ Hope นี่เห็นไหม จะว่า Rider Waite ไหมก็ไม่น่าใช่เลยนะคะ เนี่ย โอ้ยมีปลาวาฬด้วยนี่ ภาพก็มีความสวยนะ ดูมินิมอล <laughs> ดูแบบว่าไม่ได้มีอะไรแบบ ยุบยุบยับเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็สามารถสื่อภาพออกมาได้ชัดเจนดีนะคะ นี่ อันนี้ก็ถึงชุดที่เป็นแบบเรื่องของราศีแล้วนะคะ นี่ โอ้ ลีโอมีสิงโตน้อยตัวหนึ่ง ไม่น้อยนะนะตัวนั้นนะ อืม Gemini Star อ่า เมื่อกี้ถึงไพ่ของชุดที่เป็น ราศีไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบไพ่อะไรนะ ที่เขาเรียก The Air หรอ อืม The Sun The World นะคะ Fame แล้วก็มาถึงชุดที่เป็นไพ่ดาบนะคะ ชุดแรกไพ่ดาบก็เป็น Ace of Swords นี่ สองดาบ สามดาบนะคะ ก็อันเนี้ยที่อิง อิง Rider Waite หน่อย ก็คือหมายถึงว่ามีภาพ แล้วก็มีแบบ ธาตุทั้งหมดเนี่ยนะ แล้วก็หนึ่งถึงสิบใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ต่อด้วย Page of Swords นะคะ เนี่ย เห็นไหมอืม ก็พอดีมันมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ใบ แต่ว่าบังเอิญว่าไพ่ของเขามันบางเนาะ มันก็เลยทำให้กอง กองของไพ่เขาเนี่ยไม่ได้หนามากมากจนเกินไปนะคะ อืม นี่เป็นไพ่ไม้เนาะ แล้วก็จริงๆเรียกว่าคทาดีไหม <laughs> Ace of Cups นะคะ อ๋อ เห็นไหมว่าขอบเขาอะค่ะจะเป็นสีตามธาตุนั้นๆนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเนาะ ธาตุน้ำ เราลืมบอกไปในส่วนของไพ่ court card หรือว่าไพ่ตัวบุคคลนะคะ เขาก็จะเป็น เป็นแบบนี้เป็น handmade นะคะ นี่ handmade made นะ แล้วก็เป็น knight แล้วก็ queen แล้วก็ kings นะคะ อืม ถัดมา Ace of Coins นะ ไพ่เหรียญก็จะใช้แทนด้วยสีออกชมพูไหมนะคะ อืม ดูมีคนเยอะในความสัมพันธ์ <laughs> อารมณ์นี้ ว้าว เอาทำไมเปลี่ยนรูปเป็นอันนี้แล้วล่ะ นะคะ เนี่ยก็ยังเป็นบุคคลอยู่เนาะ เหมือนวงศาคณาญาติอะไรอย่างงี้ <laughs> Handmade Handmade of coins นะคะ นี่ โอเค จบไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ใบ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบไหมเอ่ยกับชุดนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดูแปลกไปสำหรับไพ่ทาโร่เนี่ยดูดิ เก้าสิบเจ็ด ใบเนาะ แต่ว่าไซส์เขาเนี่ย กองไพ่เขาเนี่ย มันพอๆกันกับ เจ็ดสิบแปด ใบ ไรเดอร์เวทของบางชุดเลยนะคะ ก็การสับไพ่โอเคนะ ก็ทำได้ ได้ดีพอสมควรเลย คือไพ่อะมันไม่ได้เงาวิ้งจนแบบทำให้ไพ่มันลื่นอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ด้วยมีความบาง ก็เลยทำให้การสับไพ่หรือว่าการจับไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำได้ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสีของภาพอะค่ะ เป็นอะไรที่ดูเบาๆ ดูแบบ ดูไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ ชุดนี้ก็เลยรู้สึกว่าดูแล้วสบายตาในการที่จะดูไพ่ชุดนี้นะคะ แต่ว่าในการแปลไพ่นะ เรายังกังวลว่าถ้าสำหรับมือใหม่เนี่ย ชุดนี้อาจจะไม่แนะนำดีกว่าไหมเนาะ <laughs> เอาแค่ เอาแค่ชุดปกติปัจจุบัน เจ็ดสิบแปด ใบ เอาให้แบบรู้เรื่องก่อนนะคะ แล้วก็ไอชุดนี้เดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังยังได้นะคะ แต่ก็เอามาแบ่งปันให้ดูหน้าไพ่ หน้า หน้าไพ่ หน้าไพ่ที่มันแปลกๆกันบ้างนะคะ ก็จะได้เห็นว่าเออชุดนี้มันเฮ้ยมันมีความสวยงามแบบนี้นะคะ ก็สำหรับชุดนี้เนี่ย เอ่อ เอ้ย ลืมกรีดไพ่ให้ดูเลยนะคะ ก็แอบคิดว่ามันติดอยู่อะ ไพ่ชุดเนี้ยนะคะ ไม่ได้ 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 โอเค ก็ใช้ได้ ใช้ได้นะคะ เราคิดว่าถ้าผ้าปู ผ้าปูมันเป็นแบบ อย่างแบบเงาๆหน่อย อาจจะทำให้กรีดไพ่ชุดนี้ได้ ได้โอเคเนาะ แต่เมื่อกี้มันแบบแอบติดๆ เพราะว่าไอ้ตัวมันไม่ค่อยดีละ ไอ้ตัวผืนผ้าเนี่ยค่ะ นะ โอเคค่ะ ก็ถือว่าในการกรีดไพ่ทำได้โอเคนะ แล้วก็ในส่วนของการสับไพ่ดีเลยนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมไพ่แปลกๆแบบนี้กันด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่เรียกว่าแบบ จะว่าแรไหม คือเราว่ามันเป็นการนำเสนอในมุมใหม่ของไพ่ทาโร่นะคะ เป็นอะไรที่ เป็นนิมิตหมาย <laughs> ไม่ใช่ เป็นมุมมองใหม่ที่ทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจไพ่ทาโร่แบบแปลกๆกันมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วย แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ